ตอนนี้ห้องครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องบอกว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวสไตล์ฝรั่งด้วยนะครับ เนื่องจากทำการยกสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยสูงกว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะสูงประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้า เซน อันนี้คือไซส์คนไทยนะครับ แต่ถ้าเป็นไซส์ฝรั่งก็ขึ้นไปนิดนึง แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ เซนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันยังมี detail ตั้งแต่งานฐานรากเลยนะ ซึ่งหลังนี้นะครับเราเนี่ยทำการทำตั้งแต่งานฐานรากเลยคุณผู้ชม ก็คือตอกเสาเข็มเป็นไมโครไพล์หลังบ้านเนี่ยใช้ไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง สี่ต้นนะครับ ซึ่งเจ้าไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง สี่ต้นตรงนี้สามารถรับน้ำหนักเนี่ยห้องครัวขนาดประมาณ ห้าจุดห้า เมตร คูณ สอง เมตร ได้แบบพอดีพอดีเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอินดี้สอง บางนา รามคำแหงสอง หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทสอแสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ หนึ่ง ปีเต็ม ท่านสามารถแอดไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า หนึ่งร้อย คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า หนึ่งพัน วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
หลังนี้นะครับเคยมาถ่ายไปแล้วนะ ตอนนั้นเป็นการที่เรามาเก็บรายละเอียดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บรายละเอียดหลังคา พื้นโรงรถ แล้วก็ห้องครัวหลังบ้านนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้านเป็นห้องครัวสอง step แล้วก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก่อนอื่นต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอยู่บ้านด้วย แล้วก็ให้เราสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ซึ่งหน้าบ้านจะเป็นงานหลังคานะครับไวนิลทองเรียบสไตล์โมเดิร์นแล้วก็ปูกระเบื้องพื้นลานจอดรถนะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะ แล้วก็เราเนี่ยทำงานเสร็จไปแล้วประมาณ หนึ่ง เดือนนะครับ feedback เมื่อสักครู่เนี่ยก็ได้ถามไถ่แล้วว่ามีปัญหาอะไรไหมหลังคารั่วไหมนะครับ ท่านเจ้าของบ้านบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคือท่านเจ้าของบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับให้พี่ท่านหนึ่งนะครับที่แบบรู้จักกันนะครับ เป็นคนที่ดูแลให้นะ ท่านเจ้าของบ้านอยู่ต่างประเทศนะครับ อยู่ที่อเมริกานะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทำการว่าจ้างเราโดยที่ไม่ต้องมาที่ประเทศไทยนะ ก็คือโอนเงินนะครับจากอเมริกามาจ่ายที่บริษัท แล้วก็ให้ให้ญาติท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาดูแลนะครับ เข้ามากำกับ สุดท้ายแล้วนะครับ หน้างานเนี่ยออกมาตรงใจนะครับ ตรงปกตามแบบที่ต้องการเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวหลังบ้านกันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงตามมาดูได้เลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่บริเวณหลังบ้านแล้วคุณผู้ชมตอนนี้ห้องครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วต้องบอกว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวสไตล์ฝรั่งด้วยนะครับเนื่องจากทำการยกสูงจากพื้นขึ้นมาเนี่ยสูงกว่าปกติหน่อยหนึ่งนะครับปกติแล้วเนี่ยเราจะสูงประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้า เซนอันนี้คือไซส์คนไทยนะครับแต่ถ้าเป็นไซส์ฝรั่งก็ขึ้นไปนิดนึง แปดสิบแปดถึงเก้าสิบ เซนอะไรประมาณนี้นะครับต้องบอกว่าความสูงความต่ำเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญในการใช้งานยังไงต้องบอกว่าถ้าเป็นคนเอเชียแบบผมนะครับเอาว่าตัวเตี้ยนั่นแหละนะฮะเวลาคุณจะใช้งานเนี่ยมือคุณเนี่ยจะต้องยกสูงขึ้นมาหน่อย นะก็คือเอาง่ายๆเลยว่ามันอาจจะแบบติดขอบตรงเนี้ยนะครับสูงขึ้นอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยถนัดนะครับหรืออีกทางหนึ่งคือเวลาคุณหั่นสมมุตินะอันนี้คือเขียงสมมติว่าผมใช้มีดเนี่ยมีดหั่นนะครับองศาที่จะลงแรงองศาที่อะไรมันมันไม่เต็มที่แต่ถ้ามันต่ำลงไปอีกประมาณสักห้าเซนมันจะแบบอ่าจะถนัดหน่อยนะครับอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเป็นสไตล์คนยุโรปนะครับฝรั่งเขาจะตัวสูงเนาะในการที่อ่าเขาตัวสูงเนี่ยเมื่อเคาน์เตอร์มันเตี้ยเนี่ยมันก็จะแบบอารมณ์ประมาณนี้ มันก็จะแบบมันก็จะเตี้ยไปอ่ะคุณผู้ชมพอนึกภาพออกไหมดังนั้นเนี่ยความสูงของระดับเคาน์เตอร์เนี่ยมีส่วนสำคัญในการใช้งานนะครับตรงนี้ไซส์ก็ไม่ได้สูงจนเกินไปถึงกับยุโรปนะก็ใช้งานได้จริงขยับขึ้นมานิดนึงนะครับทีนี้ detail เล็กๆน้อยๆเนี่ยคือ detail ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่ามันยังมี detail ตั้งแต่งานฐานรากเลยนะซึ่งหลังนี้นะครับเราเนี่ยทำการทำตั้งแต่งานฐานรากเลยคุณผู้ชมก็คือตอกเสาเข็มเป็นไมโครไพล์หลังบ้านเนี่ยใช้ไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง สี่ต้นนะครับซึ่งเจ้าไมโครไพล์ ไอ ยี่สิบสอง สี่ต้นตรงนี้สามารถรับน้ำหนักเนี่ยห้องครัวขนาดประมาณ ห้าจุดห้า เมตรคูณ สอง เมตรได้แบบพอดีพอดีเลยนะครับซึ่งสเปคที่เราใช้เนี่ยเราเผื่อรับแรงโหลดที่ไม่คาดคิดหมายความว่าการที่ลงเสาเข็มไปแล้วนะครับมันก็จะมีแรงโหลดในส่วนของตัวเสาเข็มซึ่งในการคำนวณของวิศวกรนะครับเขาจะคำนวณจากตุ้มที่ทำการตีลงไปแล้วก็น้ำหนักของตุ้มแล้วก็การยกของตุ้มนะครับโดยส่วนมากแล้วนะเขาจะคำนวณโดยการที่เสาต้นหนึ่งเนี่ยนะครับคำนวณจากน้ำหนักคำนวณจากแรงยกแล้วก็จำนวนครั้งที่ตีสุดท้ายแล้วคำนวณจาก last ten bolt นะครับโดยประมาณแล้วกันนะครับ ไอ ยี่สิบสอง ต้นหนึ่งเนี่ยรับน้ำหนักได้ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตันดังนั้นเนี่ยสี่ต้นเนี่ยมันก็จะกระจายแรงกันไปนะครับซึ่งเจ้าสี่ต้นเนี้ยถ้าถามว่าตีไปคร่าวๆคือหนึ่งร้อยตันโอ้โหเยอะมากเลยนะสำหรับห้องครัวนี้ก็คงไม่ถึงหนึ่งร้อยตันหรอกแต่ปัญหาคือเราไม่สามารถลงเสาเข็มแบบตรงๆตามแปลนได้ยกตัวอย่างเช่นตรงนี้หนึ่งต้นตรงนี้สองต้นนะครับเป็นสองต้นแล้วก็อีกมุมด้านหนึ่งก็เป็นสามกับสี่ต้นที่อยู่ตรงโซนซักล้างนะครับในการออกแบบดีไซน์แบบนี้ออกแบบได้ใครก็ออกได้แต่พอมาเจอหน้างานจริงงานต่อเติมอุปสรรคเนี่ยมีเยอะมากคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบท่อใต้ดินนะครับเรื่องอ่าบ่อพักเรื่องถังแซด ซึ่งเจ้าบ่อพวกนี้คุณผู้ชมจะเป็นอุปสรรคที่เราไม่สามารถลงแบบตามแปลนสี่มุมที่เราลงไว้ได้ดังนั้นมันต้องขยับมันต้องหลบมันต้องนิดๆหน่อยๆในงานฐานรากเนี่ยเราก็ทำเหมือนเดิมเลยก็จะมี footing นะครับ มีคานคอดินวิ่งผ่านหัวเข็มทุกต้นนะ แต่บางต้นเราก็ไม่สามารถผ่านแบบตรงๆได้ เพราะว่าไปติดอุปสรรคพวกบ่อดักไขมันถังแซดพวกนี้แหละ เราจึงจะต้องเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ไม่ว่าจะเป็นการทำ cantilever ยื่นช่วยรับในการเสริมคานจากเหล็ก สี่ เส้นนะครับ ใช้ ดี บี สิบสอง สี่ เส้น คานอยู่ที่ สามสิบ ยี่สิบ นะครับ ก็คือสูง สามสิบ กว้าง ยี่สิบ เซน อาจจะต้องเสริมเหล็กจาก สี่ เส้น เป็น แปด เส้น เป็น หก เส้น แล้วแต่หน้างาน แล้วแต่วิศวกรคำนวณ ยื่น cantilever ไปรับ ไปรับ ไปรับนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญ หรือจะเป็นในส่วนของการทำพื้น เป็นเหล็กพื้น สอง ชั้น ที่เขาเรียกว่า flat slab นะครับ เหล็กพื้น สอง ชั้น ก็ช่วยในการรับ load ในจุดที่ไม่สามารถเอาคานเนี่ยผ่านไปได้นะครับ ซึ่ง detail พวกนี้เนี่ยจึงจำเป็นจะต้องใช้ไมโครไพล์ที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ over spec ไปนิดนึงเผื่ออุปสรรคหน้างาน หรือใกล้ๆตรงนี้คุณผู้ชมอ่ะนี่ผมเจอแล้ว นี่คือฝาสเตนเลสหนึ่งจุด นี่ สอง จุด นะครับ ตรงนี้ท่อน้ำทิ้ง สาม จุด ตรงนี้มีฝาอีก สี่ จุด เห็นนะ คุณเอาง่ายๆเลยว่าจุดหนึ่งเนี่ยมันประมาณอ่าสัก ยี่สิบ เซนคูณยี่สิบ เซนโดยประมาณ ทีนี้ประเด็นคือ เสาเข็มเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นยี่ ไอ ยี่สิบสอง ก็ ยี่สิบสอง เซนคูณยี่สิบสอง เซนหน้าตัดของเขาถูกไหม ทีนี้ประเด็นคือพอลงไปเสร็จเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เสาเข็ม มันต้องมี footing ขนาด หกสิบคูณหกสิบ อีก ดังนั้นถ้าคุณต่อไปเสร็จคุณจะทำ footing ใกล้อันเนี้ยก็ไม่ได้อีก ก็ต้องขยับ นะครับ ขยับไปขยับมาขยับจนลงให้มันได้สี่ต้น กระจายน้ำหนักให้มัน balance กัน แล้วจากนั้นอ่ะเราก็มาออกแบบงานฐานรากตามหน้างานตามประสบการณ์ ตามความชำนาญที่เราเคยทำมาแล้วหลายต่อหลายหลังนะครับ ซึ่งหน้างานนี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชม เราก็ดีไซน์งานฐานรากค่อนข้างยาก แต่ก็จบได้นะครับ ซึ่งการที่ดีไซน์อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะนำไปสู่เรื่องของการรับน้ำหนักของโครงสร้าง ดีไซน์ตรงนี้คุณผู้ชมอาจจะมีการขยับตัวของโครงสร้างบ้างนะ เช่น ระหว่าง ตัวที่ต่อเติมกับนะครับตัวบ้านนะครับ ส่วนมากมันก็จะแปะกันแบบนี้คุณผู้ชมดูอย่างนี้ง่ายๆเลยนี่เห็นไหม อันนี้ที่ต่อเติม อันนี้ที่ตัวบ้าน มันอาจจะเกิดรอยร้าวตรงนี้ได้นะครับ หรือเข้ามาด้านใน ด้านในเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของรอยต่อละ อันนี้คือตัวบ้าน อันนี้คือรอยต่อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นรอยต่อที่อาจจะเกิดรอยร้าวได้ในอนาคต ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปตกใจ มันเกิดเป็นรอยแคร็กบางๆ แต่ไม่ใช่มันจะอ้าออกโดยที่เอามือสอดเข้าไปได้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทีนี้ในส่วนของงานต่อเติมหลังบ้านเนี่ย เมื่อคุณรู้แล้วว่าลงไมโครไพล์ทำฐานรากแบบนี้ ต่อไปก็ต้องดีไซน์เรื่องฟังก์ชันของการใช้งาน อย่างหลังนี้คุณผู้ชมต้องบอกให้เลยว่าฟังก์ชันก็เหมือนทั่วๆไปนั่นแหละนะครับ ห้องครัวก็เป็นสอง step นะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้ยาวจากมุมนี้ถึงสุดนู่นอยู่ที่สองเมตรสี่สิบ แล้วก็ยาวจากผนังตรงนี้ถึงสุดตัวบ้านอยู่ที่ประมาณเมตรแปดสิบถึงสองเมตร ขึ้นอยู่กับความลึกของตัวอาคารนะครับ ในส่วนนี้เป็นฟังก์ชันทั่วไปอยู่แล้ว และฟังก์ชันต่อมาคือตรงนี้นะครับ ช่องตรงนี้คุณผู้ชมจะเป็นช่องที่ให้เลือกระหว่างวางตู้เย็นกับวางเครื่องซักผ้า โดยส่วนมากผมจะแนะนำแบบนี้นะครับ ถ้าบ้านใครนะครับเป็นทาวน์โฮมที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยนะ ถ้าคุณจะต้องเอาตู้เย็นวางไว้ในบ้าน ถ้าคุณมีที่วางอ่ะคือจบ แต่ถ้าคุณไม่มีที่วางคุณอาจจะต้องมาวางไว้หลังบ้านนะครับ แต่บางท่านนะครับเมื่อตู้เย็นวางในบ้านแล้ว เครื่องซักผ้าก็ต้องมี ดังนั้นเนี่ยอย่างหลังเนี้ยนะครับใช้เป็นเครื่องซักผ้าวางตรงนี้ ก็จะประกอบไปด้วยปลั๊กไฟฝังผนังของ Panasonic มีทั้งหมด สาม เส้นนะครับ สายไฟจะเป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู แยกเส้นในการเดินเลย สุดท้ายแล้วก็คือมีสายดินด้วยนะครับ ตรงนี้ท่อน้ำดี แล้วก็ล่างสุดก็จะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ เอาเครื่องซักผ้ามาวาง ไม่ว่าคุณจะไปซื้อ Modern Trade ที่ไหนนะครับ เขาเอามาวางเสร็จเขาติดตั้งให้คุณได้เลย ไม่ต้องเสียค่าติดตั้งด้วย ตรงนี้เราจำจุด service ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือออกมาด้านนอกนะครับ ฟังก์ชันการใช้งานก็คือ ถ้าตรงนี้คุณอยากให้อากาศถ่ายเท คุณก็ปิดมุ้งลวด อ่า แล้วคุณก็ให้อากาศ flow เข้าออกได้เลยนะครับ หรือถ้าจะอย่างเป็นบ้านหลังนี้ ถ้าเจ้าของบ้านเนี่ยเปิดแอร์ในบ้าน คุณก็สามารถเปิดแอร์ให้แอร์เข้ามาตรงนี้ได้ ตอนทำอาหารมันก็จะไม่ร้อนใช่ไหม แล้วคุณก็ปิดกระจกไม่ให้แอร์ออกตรงนี้ อ่า ประมาณนี้ ห้องครัวของคุณเนี่ยก็เป็นเสมือนหนึ่งในตัวบ้านแล้ว ในกรณีที่คุณทำอาหารเนี่ยกลิ่นไม่ค่อยแรงมากนะครับ แต่ถ้าทำอาหารกลิ่นแรงๆฉุนๆ ปิดประตูบ้านซะ เดี๋ยวกลิ่นเข้าตัวบ้าน แล้วก็ทำการนี่เลยครับ เปิดประตูกระจก ปิดมุ้งลวด แล้วก็เปิดฮูดดูดควันตรงนี้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ฮูดดูดควันเนาะ อ่ะ พัดลม นี่พัดลมดูแรงดูด ดูดแรงมาก บางท่านถามว่าดูดแล้วไปตรงไหน ดูดแล้วเนี่ยนะครับ จะมีท่อฉนวนนะครับ เราจะซ่อนใต้ฝ้าตรงนี้ ซึ่งเจ้าฉนวนตัวนี้คุณผู้ชม ส่วนมากเนี่ยจะเป่าออกที่โซนซักล้างฝั่งนี้นะครับ แต่ในกรณีถ้าเป็นบ้านหลังมุม อ่า บ้านหลังมุมข้อดีนะ อันนี้คือหลังมุมนะ สามารถต่อหน้ากากกันแมลงออกทางผนังฝั่งนู้นได้เลยนะครับ ไม่ตรงกับเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็เป็นหลังมุมกลับรถ ดังนั้นเนี่ยไม่มีใครร้องเรียนคุณอย่างแน่นอนนะครับ หน้ากากกันแมลงก็เป็นประมาณอันนี้ อันนี้คือของตัวบ้านเดิมของคุณลูกค้านะครับ อาจจะเป็นหน้ากากขาวๆประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ต่อมาโซนซักล้างเดินออกมาแล้วนี่ อากาศถ่ายเทดีมากคุณผู้ชม อ่ะ ประมาณนี้เนาะ พื้นที่สเปซยังมีพื้นที่การใช้สอยเหลือ แล้วก็แท้งน้ำนะครับ โครงการแถมให้ แต่ถ้าคุณอยากได้พื้นที่แนวราบเพิ่ม คุณก็ไปซื้อแท้งที่มันผอมสูงแล้วกัน แต่ตรงนี้ใช้ไปก่อนอย่าเพิ่งเปลี่ยนเสียดายนะครับ ระแนงโป่งตรงนี้นะครับ ตีระแนงโป่งให้อากาศถ่ายเทได้ แต่ถ้าเพื่อนบ้านต่อเติมเต็มหมด อากาศจะถ่ายเทได้น้อยลงนะ ดังนั้นมีอีกวิธีหนึ่งก็คือหลังคาด้านบน อ่า สังเกตหลังนี้เนาะ ใส่ ใส่เป็นแผ่นใสใช่ไหม ในกรณีถ้าใส่เป็นแผ่นใสแล้วตากผ้าตรงนี้ได้ แต่ในกรณีถ้าเพื่อนบ้านต่อเติมทึบหมด ผมแนะนำทำหลังคายื่นออกมาครึ่งหนึ่งของโซนซักล้าง และอีกครึ่งหนึ่งเปิดโล่ง แต่ถ้าเปิดโล่งเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยน้ำก็จะเข้ามาในนี้ เราก็จะมี floor drain ระบายน้ำให้นู่นเลย floor drain <laughs> ดักกลิ่นด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้โอเค ทั้งหมดนี้ก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานของห้องครัวสอง step ตั้งแต่งานฐานรากเลย ผมเน้นย้ำหลังนี้เสมอว่างานฐานรากเนี่ยสำคัญ เพราะว่าโครงการที่ใกล้อยู่แถวบางนาสมุทรปราการอะไรพวกนี้ ผมไม่แนะนำให้ลงเสาเข็มหกเหลี่ยมนะ เพราะอนาคตเนี่ยมันทรุดเร็วมากคุณผู้ชม ดังนั้นถ้าคุณเลือกไมโครไพล์ได้เป็นไมโครไพล์ดีที่สุดนะครับอ่ะฟังก์ชันประมาณนี้คุณผู้ชม ส่วนตู้แขวนนะครับหน้าบานต่างๆ ตรงนี้ ไม่ขอคอมเมนต์ละกัน เพราะว่าขึ้นอยู่กับฟังก์ชันขึ้นอยู่กับคุณดีไซน์ อย่างหลังนี้เนี่ยผมบอกให้เลยว่าถ้าใครชอบแบบของหลังนี้ คุณสามารถขอรหัสกระเบื้องเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องผนัง กระเบื้อง top เคาน์เตอร์กระเบื้องขาเคาน์เตอร์หรือกระเบื้องพื้น ท่านเจ้าของบ้านเนี่ยนะครับอยู่ที่ประเทศอเมริกา ไม่เคยมาตรวจเลย เราแค่ถ่ายรูปส่งนะครับ ท่านเจ้าของบ้านก็สามารถเลือกกระเบื้องที่โฮมโปรได้ตามลายที่ชอบ หรือเข้าไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ ในส่วนนี้แค่เลือกลายมา เช่นเอาผนังลายนี้ เอา top ลายนี้ เอาขาลายนี้ เอากระเบื้องพื้นลายนี้ ทางเราจะทำการซื้อแล้วก็ขนส่งให้ ท่านเจ้าของบ้านไม่ต้องมารับไม่ต้องอะไรเลย ก็คืออยู่ต่างประเทศ ก็สามารถจบงานได้โดยที่เราไม่ทิ้งงานด้วย ทำครบจบทุกหลังนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์เราเนาะอ่ะคร่าวๆประมาณนี้คุณผู้ชม ถ้าอยากต่อเติม add ไลน์ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลย หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แปด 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 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวจะขออนุญาตไปสัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านต่อในคลิปถัดไป ถ้ายังไงอย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับหมู่บ้านอินดี้สองบางนา รามคำแหงสอง ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ